Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง BABYMONSTER WORLD คลิปนี้อาจจะมาอัปเดตคลิป TikTok และคลิป Reel ใน ไอ จี ของน้องๆเบมอนให้ได้รับชมกันค่ะ เมื่อเจ้าเบมอนสามสาว พี่ RUKA ชิกิต้าและ HARAM มาเต้น Idol YOASOBI Challenge ในแคปชั่นที่ว่า "Cause we are perfect, the most ultimate idol" เพราะพวกเรา perfect และเป็นไอดอลที่ยอดเยี่ยมที่สุด หูยแคปชั่นอย่างเลิศออร่ามันมา คนกำลังจะได้เดแรงสุดๆ number one Gen five is coming จากในคลิปพี่ RUKA น่ารักสุดโตสุดแต่หน้าเด็กสุด เหมือนหยุดอายุไว้ที่ สิบห้า หน้าเด็กมาก ผมดำสวยธรรมชาติ พี่ HARAM ก็สูงขาวยาวสุด ผมบลอนด์ผ่องสวยจนฉันเคลิ้มเลย ส่วนเจ้าชิกิต้าก็สดใสไม่หยุด แจ่มใสเพื่อคนทั้งโลก น่ารักได้ใจฉันมาก แล้วนี้อนนี้ RUKA เป็นคนเลือกเพลงใช่ไหม นี่มันคือเด็กสาวญี่ปุ่นวัยใสสามคนมาเต้น challenge กันหลังเลิกเรียนชัดๆ ญี่ปุ่นยิบใจกลมกลืนไม่ไหว ดูแล้วมันสดชื่นชื่นใจคาวาอิเดส แต่ละคนคือเต้นเต็มที่มาก เอาแบบให้ใครที่ได้เห็นคลิปนี้ต้องดวงตาเบิกบานกันเลยทีเดียว มันสดใสเกินไป พวกเราจะตุยกันแล้วค่ะ แล้วดูเจ้าชิกิต้านะ ไม่มีหน้ามาก็รอด น่ารักคอดคอด ออกแนวพี่ลิซ่าอีกคนละ ที่ทำทรงไหนก็รอด เอาเลยเอาเลย เปลี่ยนเลยหลายๆทรง แอดอย่างชอบ อยากเห็นทรงไหนก็สวย ยิ่งยิ้มเห็นฟันแก้มปองนะ โอ้โห ไฟฟ้าแห่งความน่ารักช็อตวิ่งเข้ากระแสเลือดฉันเลย มีแต่คำว่าน่ารักเต็มไปหมด แอดใจละลายแล้ว สรุปสามสาวญี่ปุ่น วันนี้แอดขอให้เป็นเด็กสาวหน้าตาดีญี่ปุ่นสามคนตามเพลงแล้วกัน วันนี้เดบิวต์มาเป็นดาว TikTok กัน และประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้นด้วย ว่าแต่จะเดบิวต์เป็นศิลปินได้อย่าง เมื่อไหร่เมื่อนั้นประกาศ one day สักที ฉันอยากจะปั่น เอ็ม วี ให้พวกเธอแล้วนะเจ้าเบมอน และนี่ก็เป็นความน่ารักสดใสของน้องๆเบมอนทั้งสามที่แอดเอามาฝากในคลิปนี้นะคะเพื่อนๆว่ายังไงกันบ้างน่ารักเนาะโอ้ยเอาจริงนะลงคลิปเต้นแบบนี้มันทุกวันได้ไหมอะลงไปพลางๆก่อนลงมันทุกวันเลยวันละสองนาทีก็ได้ไงพอให้ใจได้ชุ่มชื่นจะได้หายคิดถึงกันบ้างยังไงเพื่อนๆเม้นมาช่วยแอดอ้อนวอนบ่นคิดถึงจะพวกเบมอนกันหน่อยอยากเห็นเจ้าเบมอนทุกๆวันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากมายไปละค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย